อยากได้ feel ไหนดี อยากได้ feel เชฟ มาทำอาหารกลางวันให้กิน ดีไหม
อืมก็ดีนะคะ แต่ อยากได้ feel แฟนมาทำอาหารให้กินมากกว่า
จัดให้ค่ะ
คุณแบมเนี่ย ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะคะเนี่ย
ค่ะ แล้ว วันนี้คุณควีนอยากได้ feel ไหนคะ feel เพื่อนหรือว่า feel แฟน
feel แฟนค่ะ
Losing my control. I've got to let it go. You're keeping me.